สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องข้าวหอมนะคะ ขอพูดถึงครูมุกนะคะ ที่ดูแลน้องในชั้นอนุบาล1ครูมุกดูแลน้องดีมากค่ะ สอนน้องดีมาก เวลาคุณแม่มีปัญหาอะไรเนี่ย อย่างเช่นครูมุกคะน้องไม่ค่อยดื่มน้ำน้องชอบแย่งขนมเพื่อนอย่างเงี้ยคือแจ้งครูมุกไปครูมุกก็จะช่วยดูแลให้เป็นพิเศษนะคะ น้องมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นมากเลย แล้วอย่างเวลาอยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ยอมทานข้าวคุณแม่ก็จะอ้างครูมุกเดี๋ยวจะโทรหาครูมุกนะเขาจะเชื่อฟังมากเลย แต่ว่าไม่กลัวนะคะ คืออยากไปโรงเรียนค่ะ ไม่เคยมีปัญหาว่าแบบร้องไห้งอแง ไม่อยากไปหาคุณครูไม่มีเลยค่ะ น้องมีความสุขกับการไปโรงเรียนมากเลยต้องขอขอบคุณครูมุกมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ปกครองของเด็กหญิงปฏิตาเบิกประโคนนะครับ หรือว่าน้องเบรฟนะครับ ซึ่งน้องเบรฟก็เป็นนักเรียนในประจำชั้นของคุณครูอุษามณีจันมีอ้นนะครับ หรือเด็กๆก็เรียกว่าคุณครูมุกนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับก็อยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับ แต่คุณครูมุกนะครับก็สามารถจัดกิจกรรมนะครับ ได้เหมาะสมกับเด็กๆเป็นอย่างดีนะครับ โดยการจัดกิจกรรมผ่านสื่ออย่างเช่น Zoom นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ โดยคุณครูมุกนะครับได้ สร้างคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่งให้เด็กๆได้รับชมรับฟังนะครับ แล้วก็เด็กๆได้ทำกิจกรรมไปด้วยนะครับ โดยบางกิจกรรมก็มีผู้ปกครองนะครับ ได้เข้าร่วมทำกิจกรรมกับเด็กๆด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวเป็นอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าคุณครูมุกนะครับ สามารถ ทำกิจกรรมผ่านสื่อ ออนไลน์นะครับ โดยการใช้เทคโนโลยีได้ ดีเลยทีเดียวครับ นะครับ แล้วก็ครูมุกนะครับก็มี ความเอาใจใส่เด็กๆนะครับ มีการดูแลติดตามเด็กๆอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ขอขอบคุณคุณครูมุกนะครับ แล้วก็ขอให้คุณครูมุกนะครับ ประสบความสำเร็จกับ อาชีพครูนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะครับ ขอขอบคุณครับ